สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ที่กำลังหาควายไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับพี่น้อง มื้อนี้ผมกะมาเปิดควาย เจ้าของนะครับ สิไปถามรายละเอียดครับ เพิ่นนะครับว่าควายตัวนี้ท้องพอใดสูงเท่าใดนะครับพี่น้อง จังใดก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง กอบควายงามร้อยเอ็ดได้ครับพี่น้องเพราะได้เป็นกำลังใจให้ผมหาควายงามๆมาลงให้พี่น้องเบิ่งสินะครับพี่น้อง เอาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาควายแม่นี่สูงเท่าไหร่เนาะครับ
สูงร้อยสี่สิบเก้าจ้า
สูงร้อยสี่สิบเก้าทองไปเนาะครับ
ท้องเจ็ดเดือนค่ะท้องบิ๊กไทยค่ะ
ทอง โอ้ทองเจ็ดเดือนทองบีกุไทยนะครับเนาะ
จ้า
ทองเจ็ดเดือนก็พอบีกุไทยนะครับพี่น้องครับ สูงเท่าไหร่เนาะครับนี่
สูงร้อยสี่สิบเก้าจ้า
สูงร้อยสี่สิบเก้านะครับเนาะ นี่แหละครับเบิ่งเพิ่นผ้ายางเบิ่งนะครับลูกตัวผู้หรือตัวแม่เนาะครับ
ตัวผู้จ้า
ลูกตัวผู้นะครับเนาะส่วนสูงอยู่ร้อยสี่สิบเก้าบวกนะครับเนาะ
จ้า
โอ้ทองกับบิ๊กอุทัยเด็กจักเดือนแล้วเนาะครับนี่ครับ
เจ็ดเดือนค่ะ
ทองได้เจ็ดเดือนแล้วเด้อครับพี่น้อง โอ้งามเด้อครับบ่นี่ครับหน้าเป็น เขาขั้นสอดเปิดกวางสวยนะครับโอ้มีที่เด็ดบ่ครับมีที่เด็ดบ่นี่ โอ้มีตาแต้มแจ่มจำเด้อพี่น้องเอิกหนาบอกเผาไงเด้อครับป๊าดมานี่ เดี๋ยวพ่อยามมึงรอบตัวเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับป๊าดครับสุดยอดเลยครับ สูงร้อยสี่สิบเก้าบ่นะครับเพิ่นว่าป๊าด รับประกันทองนะครับเนาะ
จ้ารับประกันทองค่ะ
รับประกันทองนะครับเนาะโอ้ลูกไส้ป๋าปังนะครับนี่ครับ ลูกไส้อยู่จักเดือนเนาะครับนี่ครับ
เก้าเดือนจ้า
ลูกไส้อายุเก้าเดือนนะครับพี่น้องคุณครับป๊าดเหงาหางลูกไส้ไปครับพี่น้องเอ้ยหางกับดีนะครับพี่น้องเมืองเมืองไทยแม่นะครับ ผมว่ามันสมโอตันแล้วพี่น้องเอ้ยเมืองไทยนะครับผมครับ ยืนงามนะครับพี่น้องผู้ยิ่งกับจุงเลยนะครับ สุดยอดนะครับเนี่ยป๊าด เบิ่งนะพี่น้องเอ้ยลูกไส้ป๋าปังแปดริ้วนะครับพี่น้อง แข้งหน้าแข้งหลังดีนะครับเนาะ เอามานี่มามานี่เฮาเดี๋ยวถือว่าไปถามเพิ่นนะครับเราคุยเปิดราคาไหนเนาะครับเนาะ คุยเปิดไปเท่าไหร่เนาะครับนี่ครับ
สองแสนห้าค่ะ
สองแสนหาต่อรองไหนเนาะครับเนาะ
จ้าต่อรองไหนเบิดมือค่ะ
โอ้ ต่อรองในเบิดมือเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ครับครับ เพิ่งบอกเผาเด้อครับพี่น้องคุยเฉียงๆเลยพี่น้องมื้อนี้ยืนกับงามเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้สนจิตสนใจก็โทรมาสอบถาม บ่าวกอบร้อยเอ็ดได้เนาะครับเนาะ ศูนย์แปดสาม สองห้าเก้า สามสามสองเจ็ดเด้อครับพี่น้องป๊าดคุยอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องสูงร้อยสี่สิบเก้าบวกครับพี่น้องเปิดไปสองแสนห้าหมื่นบาทนะครับพี่น้อง รับประกันทองรับประกันตำหนินะครับเนาะ รับประกันทองรับประกันตำหนิมานะครับป๊าดมาเลยครับกล้วยมาครับ งามดีครับพี่น้องเอ้ย สนจิตสนใจเขามาชมตัวจริงเลยเด้อพี่น้องเอ้ย สุด บ้านกล้วยอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องอ้าลูกก็งามเลยพี่น้องมึงลูกเลยครับผมเนี่ย ซื้อสองได้สามนะครับเนาะ ซื้อสองได้สามนะครับป้าดงามๆเลยพี่น้องเอ้ย อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนเลยครับ ควายเฉียงๆเลยพี่น้องมึงเนี่ย งามงามเนี่ยพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยครับเนี่ย เปิดไปที่ สองแสนห้าหมื่นบาทนะครับเนาะ โอ้ของเงียบงามพี่น้องเอ้ย มึงเนี่ยครับของเงียบงามครับ สุดจัดประหลัดบอกเลยพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยครับ เปิดไปสองแสนหาแล้วพี่น้องต่อรองไหนนะครับสนจิตสนใจก็โทรมาสอบถามเลยนะครับศูนย์แปดสาม สองห้าเก้า สามสามสองเจ็ดด้วยครับพี่น้องเด้อ ควายอยู่ไสเนาะครับนี่ควายครับ
ที่บ้านน้องบอลค่ะ
อยู่บ้านนางบอน
ตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ครับ นี่แหละครับกล้วยครับสุดยอดครับ นี่แหละครับกล้วยครับสนจิตสนใจก็โทรมาสอบถามผมได้นะครับ ศูนย์แปดสาม สองห้าเก้า สามสามสองเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ลูกสาวปังแปดริ้วนะครับพี่น้อง แม่ทองบิ๊กอุทัยนะครับ ได้เจ็ดเดือนแล้วครับ ของเงี้ยงามๆเด้อพี่น้อง เพิ่งของเงี้ยงามๆครับ ควายเชียงเนาะครับเนาะ
ค่ะเพื่อนจ้า
โอ้ควายเชียงนิสัยดีแล้วพี่น้องเนี่ยครับ ควายเชียงเชียงเลยครับพี่น้องเอ้ยนิสัยดีครับควาย หูเป็นยังเด้อครับพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย การยืนนะครับมึงเนี่ยครับโอ้สุดยอดเลยครับมึงเนี่ย ฝากกดติดตามด้วยครับพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ